สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่และเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้คุณครูจะมาอธิบายใบงานสัปดาห์ที่ 6 การบ้านวันที่ 1 ประจำวันจันทร์ที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 พร้อมแล้วก็ไปดูใบงานกันได้เลยนะคะ สัปดาห์ที่ 6 หน่วยโรงเรียนวิถีพุทธใบงานที่ 1 นะคะ กิจกรรมคำสั่งให้นักเรียนระบายสีรูปภาพให้สวยงาม อันนี้คือตัวอย่างนะคะ นักเรียนสามารถระบายสีอื่นก็ได้ เสร็จแล้วอย่าลืมส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ เป็นการส่งการบ้านนะคะ ไปต่อเลยค่ะ กิจกรรมที่ 2 แบบฝึกหัดเล่มสีชมพู แบบฝึกหัดเล่มสีชมพูวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนเขียนพยัญชนะตัวคอระฆัง พูดตามค่ะ คอระฆัง นักเรียนเขียนเสร็จแล้วอย่าลืมส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ไปต่อกันเลยค่ะ กิจกรรมที่ 3 แบบฝึกหัดเล่มสีแดง คัดกอไก่ แบบฝึกหัดคัดกอไก่เล่มสีแดง วันนี้คุณครูให้นักเรียนเขียนพยัญชนะภาษาไทยตัวสอฤาษี พูดตามค่ะสอฤาษีเก่งมากค่ะ นักเรียนอย่าลืมส่งใบงานให้คุณครูดูด้วยนะคะ ไปกันต่อเลยค่ะ แบบฝึกหัดเล่มสีฟ้า คัดตัวเลขไทย ดูสิคะวัดคัดตัวเลขไทยวันนี้เราทำอะไรเอ่ย คัดตัวเลขไทยวันนี้ คุณครูให้นักเรียนเขียนตัวเลข 5 ไทยนะคะ พูดตามค่ะ เลข 5 ไทย เก่งมากเลยค่ะ ทำเสร็จแล้วส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ คลิปนี้คุณครูขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่วันอังคาร สวัสดีค่ะ